อัปเดตอาการน้องข้าวต้มลูกช้างป่า วันที่ 25 กันยายน 2568 ทีมสัตวแพทย์รายงานผลติดตามอาการน้องข้าวต้มลูกช้างป่าเพศเมีย โดยระหว่างเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาที อาการยังคงคงตัวสามารถกินนมได้ดี ขณะที่ทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ยังดูแลและติดตามอาการอย่างใกล้ชิด ในวันนี้คณะสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากหลายสถาบัน อาทิสถาบันคชบาลแห่งชาติ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ได้เข้าร่วมตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด โดยลงความเห็นว่าน้องข้าวต้มมีความผิดปกติของกลุ่มเส้นเอ็นที่ทำหน้าที่ในการงอข้อขาหน้าโดยกำเนิด ทั้งนี้คณะสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจึงได้ให้คำแนะนำช่วยวางแผนการรักษา และช่วยดำเนินการรักษาลูกช้างโดยวิธีทำกายภาพบำบัด โดยวิธีการใช้เครื่องอัลตราซาวด์บำบัด การทำหัตถการยืดเหยียดข้อต่อ และเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้า นอกจากนี้ยังได้ให้คำแนะนำด้านโภชนาการ และแนวทางการดูแลสุขภาพโดยรวมของลูกช้าง เพื่อช่วยเสริมพัฒนาการและเพิ่มโอกาสในการฟื้นตัว ทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนยังคงทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ เพื่อให้น้องข้าวต้มได้มีโอกาสกลับมายืนได้อย่างแข็งแรงในวันข้างหน้า หากมีความคืบหน้าแอดมินจะมาอัปเดตให้ทราบต่อไปค่ะ
เงยหน้าขึ้น ข้าวต้มเงยหน้าขึ้น
หน้าขวาลงเองแล้ว
เหรอ ข้างหลัง
หน้าขวาลง
ให้เงยหน้า ให้เงยหน้า พี่โบ พี่โบให้น้องเงยหน้า
มองหน้าลง มองหน้าพ่อลง มองหน้า มองหน้าพ่อ
มีนมไหม มีนมไหม
นม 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 นี่
นมแช่นม นม
เอานม เอานม
นมด่วน นมด่วน เดี๋ยวอ่ะ อาจารย์
ว่าจะร้อนอยู่หรือเปล่า
พี่โบให้น้องเงยหน้า
เงยหน้าไว้ครับ
เงยหน้า เงยหน้า เงยหน้า
มา มา มา
นั่นแหละ ยำแล้ว
โอเคครับ มา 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 มา
แต่ข้างซ้าย
ไม่ ถ้ามันขยับเดิน ขยับตัวคนหิ้วตามเลยนะครับ
ใช่ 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 ใช่
ค่อยเดินตามน้องไปนะ
ใช่ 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 ไปเลย ไปเลย อยากไปไหนไปเลย
ร้อนไหม ร้อนไหม
หมอเอานมไปแช่ร้อนเท่าไหร่
ฟิตเลย ฟิตเลย
คอไว้ คอไว้ เถอะ คอไว้ คอไว้ เฮ้ย ดึงมาทางนี้เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ปล่อยน้องไปเลย ปล่อยน้องไปเลย
เอาหนังคอกัน อย่าปล่อย
ค่อยนะครับ
ข้าวต้มสู้ๆ ลูก เข่า เข่าขึ้น เข่าขึ้น
ไม่เป็นไร เข่ายังไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันใช้เวลา
พยายามกระตุ้นให้น้องเงยหน้า
เงยหน้าไว้ครับ เงยหน้าไว้
เงยหน้า เงยหน้า
ข้าวต้มเงยหน้า
ให้ผมครับ เรียกให้ผม
เราเอาเบาะไหม ข้าวต้มเงยหน้า
ต้องมา ข้าวต้ม
เงยหน้า แม่ ดูแม่ ดูแม่ อ๋อ คนบังหน้าเขา เขามองไม่เห็น เก่งมาก
ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อย
จะเอาขึ้นเบาะไหมคะ
ได้ ได้ ได้
คือต้องบอกมา
เอาเบาะมาค่ะ
แนวยาวไหม
ยาวยาวครับ คุณบอกแล้วนะ
ออยถ่ายคลิปไปด้วยนะ อันนี้คือของอาจารย์นะที่ของอาจารย์ ไป
ถ้ายืนตรงนี้แล้วก็ปล่อยลงได้เลยนะครับ
แก้ไม่แก้หรอก
เราให้นอนฝั่งไหน
ยืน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 ก่อนยืนก่อน
โอเคโอเค พอก่อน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  ยังเลย ยังเท้าจังเลย
ที่เคน แต่โคที่หนึ่ง มันจะช่วยดัน
เอาใส่ไปไหมคะ
รอแผลหายก่อนเดี๋ยวแผลมันจะ
จับขาแบบโอเคนะโอเคครับ
ไอ้ ยาป้ายแผลป้ายปากป้ายปาก
หรือไม่ก็